เรียกได้ว่ารู้ผลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของประเทศไทยนะครับซึ่งนั่นก็คือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ล่าสุดนี้นะครับก็ได้ไปทำพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและล่าสุดนี้ก็ทำเอาฮือฮากันไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่หลายคนได้หลุดโฟกัสกันเต็มๆนะครับกับภาพของคุณทักษิณนะครับที่ได้เข้ามาสวมกอดคุณอุ๊งอิ๊งแสดงความยินดีกับลูกสาวนะครับแต่ว่าต้องมาสะดุดตากับนาฬิกาหรูบนข้อมือของคุณทักษิณนะครับบอกได้เลยว่ารู้ราคาแล้วขนลุกทั้งตัวเลยทีเดียวเรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับต้องบอกเลยนะครับว่าหลังจากที่ทางด้านคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะครับได้เข้าพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้านะครับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของประเทศไทยซึ่งก็ได้มีคุณพ่อคุณแม่นะครับอย่างคุณทักษิณชินวัตรนะครับแล้วก็คุณหญิงพจมานดามาพงศ์รวมถึงบุคคลในครอบครัวนะครับที่มาร่วมในพิธีนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่เสร็จพิธีดังกล่าวนะครับทางด้านของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารนะครับก็ได้เข้ามาสวมกอดคุณพ่ออย่างคุณทักษิณชินวัตรนะครับที่เข้ามาแสดงความยินดีแล้วก็ดีใจนะครับโดยสีหน้ายิ้มแย้มแต่ว่าท่ามกลางช็อตสุดซึ้งนี้นะครับก็ทำเอาหลายคนกลับต้องสะดุดตานะครับกับนาฬิกาเรือนหรูนะครับที่อยู่บนข้อมือของคุณทักษิณชินวัตรที่ต้องบอกเลยนะครับว่านาฬิกาเรือนนี้พอได้รู้ราคาแล้วทำเอาถึงกับขนลุกกันทั้งตัวเลยทีเดียว ซึ่งทางนี้นะครับสำหรับนาฬิกาหรูเรือนดังกล่าวนะครับที่อยู่บนข้อมือของคุณทักษิณนั้นก็คือนาฬิกาปาเต็กฟิลิปนะครับรุ่น Grand Complication Ref 6300 GR 001นะครับซึ่งสนนราคากลางนะครับอยู่ที่ 2,924,934 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ 101,296,314 บาทนะครับซึ่งในเว็บไซต์นั้นก็ได้ระบุเอาไว้ว่าราคาเริ่มต้นนะครับที่100 ล้านบาทและนอกจากนี้นะครับภายหลังก็ได้มีการนำนาฬิการุ่นนี้นะครับไปประมูลเพื่อการกุศลซึ่งราคาที่ถูกประมูลนั้นนะครับก็พุ่งสูงไปกว่า 1,000 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ ThaiNews